สวัสดีค่ะ พบกับการอัปเดตตำแหน่งงานคุณภาพจากเว็บไซต์สมัครงาน nationejobs.com กันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีงานอะไรน่าสนใจสมัครบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย เป็นสมาคมที่ให้บริการข้อมูลข่าวสารต่างๆ แก่สมาชิก ช่วงนี้เปิดรับสมัคร Assistant Manager และ Waiter Waitress ปิดท้ายกันด้วยคอลัมน์น่าอ่านเช่นเคยนะคะ จากมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบในวงกว้าง เพราะน้ำไม่สามารถระบายไปได้ทำให้บ้านเรือนและที่ดินไร่นาเสียหาย ซึ่งผู้ประสบภัยก็มีสิทธิ์ที่จะเอาน้ำออกไป เพราะไม่ต้องการ แต่ไม่ว่าจะวิทย์ออกหรือว่าสูบน้ำออก ก็ควรจะสูบน้ำอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะหากสูบไปยังปลายทางที่เป็นที่ดินข้างเคียงของผู้อื่นแล้วก็น่าจะเกิดเรื่องพิพาทขึ้นค่ะ อันเนื่องมาจากการละเมิดตามกฎหมาย และถือเป็นการเจตนานั่นเองนะคะร่วมเรียนรู้วิธีการจัดการน้ำแบบไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นได้ ในคอลัมน์ Legal Advice เว็บไซต์ nationejobs.com ค่ะ